เขาคิดได้หรือไม่ในความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในช่วงที่ห่างกันไปนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพอห่างกันไปแล้วเขาคิดได้หรือไม่นะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เลือกรับพลังงานดีๆ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ เป็นการคิดได้หรือไม่นี่หมายถึงคิดในเรื่องของการกลับมาหรือยัง ขอดู9ดาบ โอเค ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ ทีนี้ระยะห่างที่เกิดขึ้นน่ะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่ได้อยู่กับตัวเองนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้พักฟื้น แล้วก็มาฮีลใจตัวเอง อยู่ในอาการของคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกแอคทีฟกระตือรือร้นที่อยากจะทำอะไรนะคะ เป็นอาการของคนที่ฉันขอหลบจากความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาไปพักร้อนไปพักฟื้น ฉันไม่อยากจะคิดเรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ อยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณ ยังไม่สามารถที่จะ move on ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ ความรักก็ยังคงมี ความรู้สึกดี ความห่วงใยก็ยังคงมี และในบางครั้งที่เขาได้อยู่กับตัวเอง นานๆเข้า ความเงียบ ความสงบโอเค มันอาจจะทำให้เขาสบายใจ แต่มันก็มีบางครั้งที่มันทำให้เขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว อาการของเขาตอนนี้นะคะ กับคำถามที่ว่าความเงียบหรือการห่างครั้งนี้เขาคิดอะไรได้ เขายังอยู่ในอาการที่ลังเล ยังตัดสินใจไม่ได้ คือการลังเลของเขามันจะมีอยู่2ความรู้สึกหลักๆนะคะ ความรู้สึกแรกเขารู้สึกว่าการที่ได้ถอยออกมาแล้วไม่ ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้กลับมาเป็นโสดเขารู้สึกว่ามันสบาย อยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำ เหมือนกับว่าเขาได้ปลดปล่อยตัวเองได้เป็นอิสระ แล้วมันทำให้เขาใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆชิลๆก็ได้ ไม่ต้องไปตามเอาใจใครหรือไม่ต้องไปทำภารกิจหน้าที่อะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ มันไม่ต้องเครียด มันไม่ต้องเหนื่อย กับอีกความรู้สึกหนึ่ง พอเขาคิดว่าถ้าเขาจะถอยจากคุณจะตัดจบกับคุณแล้ว แต่ใจเขาลึกๆมันก็ยังลืมคุณไม่ได้ ก็ยังมีความรู้สึกดี ยังมีความรัก ยังมีความผูกพัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอยู่ในอารมณ์ที่จะ move on นะคะ แต่ก็ยังรักนะคะ มันเลยกลายเป็นอยู่ในอารมณ์ที่ก้ำกึ่งระหว่างจะกลับไปดีไหม หรือว่าจะเดินหน้าดีไหมนั่นเองนะคะ บทสรุปแล้วเขาจะกลับมาไหมขอดูนะคะ บทสรุปแล้วเขาจะกลับมาไหม ไพ่ใบแรกนะคะ 6 ดาบ 1 เหรียญนะคะ แล้วใบต่อมาสิ ขอดู เป็นไพ่10ไม้เท้า ตามที่บอกเลยค่ะว่าในตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากพัก เป็นช่วงเวลาที่เขาอยากห่างนะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีให้กับคุณนะ ยังไม่ได้ move on ขอดูไพ่ The Moon นะคะ 5เหรียญค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีการห่างกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ ให้เขาได้ไปอยู่กับตัวเอง ให้เขาได้ไปโฟกัสในเรื่องที่เขาอยากจะทำ บางคนไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน บางคนไปโฟกัสในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว หรือบางคนอาจจะลองให้เขาได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ไปเรียนรู้คนใหม่ๆ จนในวันหนึ่งนะคะ ที่เขามีปัญหา เขาจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ มันยังไม่ขาด แต่มันจะต้องถึงวันที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณน่ะ เขาถึงจะกลับมา อย่างบางคนก็คือเขามีปัญหาเรื่องการงานการเงินติดขัด เขาก็กลับมาหาคุณ หรือบางคนเขาพอได้ไปใช้ชีวิตอิสระได้อยู่กับตัวเองแบบโสดๆอ่ะ สักระยะหนึ่งเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความเหงา ความโดดเดี่ยว ความว่างเปล่า เขาก็จะมีการกลับมา ส่วนในกรณีที่เขาไปมีรักซ้อนมือที่3อ่ะ ก็ปล่อยให้เขาได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบเอง ซึ่งสิ่งที่เห็นตรงนี้หมอก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาจะรู้เองว่าเขาอ่ะได้ปล่อยสิ่งที่มีค่าไป และเขาจะเสียดาย และเขาก็จะกลับมาในวันที่เขาแย่ กลับมาในวันที่เขาไม่มีใคร หรือกลับมาในวันที่เขาขาดแคลนความรักและกำลังใจนั่นเองนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ